ผิวดูแห้งๆล้าๆหมองๆนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเจ้าตัวนี้จาก Q Press เลยครับว่ามันจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ฮัลโหล สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearry อีกแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้จะมารีวิวแล้วก็จะมาแชร์นะครับเป็นครีมซองเซเว่นใช้ดีแล้วก็ชอบจริงๆนะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับว่าน้องโก้นะครับได้ใช้ครีมซองเซเว่นตัวไหนดีตัวไหนเด็ดตัวไหนน่าลองใช้นะครับจะมาแชร์มาบอกต่อให้ทุกท่านได้ทราบกันนะครับถ้าใครอยากทราบนะครับน้องโก้ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับถ้าอย่างนั้นนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไล่กันไปทีละซองเลยนะครับสำหรับตัวที่ใช้แล้วชอบนะครับน้องโก้มีอยู่ด้วยกัน4ซองนะครับสำหรับในเดือนเมษายนนี้นะครับน้องโก้ขอเริ่มด้วยตัวดั้งเดิมนะครับที่ยังคงใช้แล้วก็ชอบแล้วก็ซื้อซ้ำบ่อยที่สุดนะครับใน4ตัวนี้เลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเป็นกันแดดจากการ์นิเย่นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นกันแดดซากุระไว้นะครับตัวนี้มี SPF 50 PA อยู่ที่4บวกเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับมันเป็นกันแดดที่มีเนื้อสีชมพูอ่อนๆนะครับเวลาเราทาลงผิวเนี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็ช่วยปรับสีผิวให้ดูขาวดูอมชมพูขึ้นในทันทีนะครับสำหรับสิ่งที่น้องโก้ชอบแล้วก็ยังคงชอบอยู่นะครับมันยังคงซื้อต่ออยู่นะครับก็เลยยังชอบอยู่นะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับนอกจากมันปรับสีผิวของเราได้แล้วนะครับมันช่วยในเรื่องของการกันแดดได้อย่างดีมากๆนะครับมีประสิทธิภาพนะครับน้องโก้เคยไปทาออกแดดแล้วนะครับรู้สึกว่าเอ้ยมันไม่ทำให้ผิวคล้ำมันไม่ทำให้ผิวเบิร์นดีนะครับก็เลยยังชอบอยู่แล้วก็ยังคงซื้อใช้ซ้ำอยู่นั่นเองนะครับต่อมานะครับนั่นคือ BB ครีมจาก sis2sis ตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็มี SPF 50 ด้วยนะครับ PA อยู่ที่3บวกนะครับสำหรับคุณสมบัติของเขานะครับเขาก็เป็น BB ครีมแตงโมนะครับที่มีสารสกัดนะครับมาจากแตงโม 10 กิโลกรัมใน 1 ซองเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาก็บอกว่าช่วยในเรื่องของการปรับผิวนะครับให้มีความเนียนใสคุมมันแล้วก็สามารถกันแดดได้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับสิ่งที่น้องโก้ชอบจากเขาคือเนื้อครีมนะครับที่มันบางเบาแล้วมันก็เกลี่ยง่ายนะครับมันช่วยปรับสีผิวของเราเนี่ยให้ดูมีความสม่ำเสมอนะครับให้ดูขาวกระจ่างใสขึ้นได้จริงแล้วก็ยังดูเป็นธรรมชาติอีกด้วยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้มักจะใช้หลังจากที่เราทากันแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ทาเจ้าตัวนี้นะครับในบริเวณใบหน้านะครับไม่ต้องทาเยอะมากนะครับเพราะว่ามันจะปรับสีผิวของเราได้ค่อนข้างขาวเลยทีเดียวนะครับน้องโก้ก็เลยไม่ค่อยใช้เยอะนะครับแล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ใช้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันคุมมันได้ดีนะครับแล้วมันก็รู้สึกว่าสบายผิวเหมาะกับบ้านเรานะครับที่อากาศร้อนนะครับคนที่ผิวมันนะครับตัวนี้น้องโก้ก็เลยชอบมากๆครับต่อมานะครับสำหรับตัวที่3นะครับตัวนี้นะครับเป็นมอยเจอไรเซอร์นะครับที่ช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื้นได้อย่างดีมากๆนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวนี้ จาก moona House นั่นเองนะครับ ตัวนี้เขามีชื่อว่า moona House นะครับ Hyaluron with C Essence Serum นั่นเองนะครับ คือส่วนผสมของเขานะครับ มันก็มี Hyaluronic Acid แล้วก็มีวิตามินซีนะครับ ช่วยในเรื่องของทั้งความชุ่มชื้นนะครับ การเติมน้ำให้กับผิวให้ผิวดูอิ่มฟู ดูเปล่งปลั่งมากขึ้น แล้วก็ยังมีวิตามินซีช่วยในเรื่องของความขาว ความกระจ่างใสของผิวอีกด้วยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะเป็นเนื้อเจลที่บางเบานะครับ แล้วก็ซึมสู่ผิวได้ง่ายมากๆนะครับ แล้วก็ช่วยเติมน้ำให้กับผิวได้ดีจริงๆนะครับเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะครับ เวลาคุณผู้ชมเกลี่ยเนี่ยสามารถเกลี่ยได้ง่ายนะครับ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้น มีความอิ่มน้ำได้จริงๆนะครับ สิ่งที่น้องโก้ชอบจากเจ้าตัวนี้นะครับ ด้วยความที่เราเป็นคนที่ผิวมันมากๆครับ ไม่ต้องการมอยเจอไรเซอร์อะไรที่มันหนักหน้า แล้วก็แต่ต้องการให้มันให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ให้ได้นะครับ ทั้งผิวชุ่มชื้นแล้วก็ซึมไวนะครับ ไม่หนักหน้าแล้วก็เบาสบายผิวมากๆนะครับ น้องโก้ใช้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยผิวมันนุ่มมันชุ่มชื้นจริงนะครับ ผิวมันดูสว่างขึ้นจริงๆนะครับ ก็เลยชอบเจ้าตัวนี้อีกเช่นกันครับ ต่อมาตัวสุดท้ายนี้นะครับ มาตอกย้ำกันอีกทีนะครับว่ามันดีจริงๆนะครับ นั่นก็คือเจ้า cute press นะครับ เป็นเจลหน้าใสทาก่อนนอนนะครับ เขามีชื่อเต็มๆว่า 8 Hour นะครับ Full Night Sleep Overnight Mask นั่นเองครับ คอนเซ็ปต์ของเขานะครับเขาก็บอกว่าหลังจากใช้เจ้าตัวนี้นะครับผิวจะรู้สึกว่าเหมือนนอนเต็มอิ่มถึง 8 ชั่วโมงนะครับ จะทำให้ผิวหน้าเนี่ยมีความชุ่มชื้น มีความอิ่มน้ำนะครับ ผิวจะเด้งฟู จะเปล่งปลั่ง จะสดใสมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ สิ่งที่น้องโก้ชอบมากๆนะครับ นั่นคือเจ้าตัวเนื้อเจลของเขานะครับที่มันเป็นเนื้อเจลที่เกลี่ยง่ายมากๆนะครับเนี่ยนะครับเป็นเนื้อเจลสีใสๆแบบนี้นะครับจะหมดแล้วนะครับซองแรกนะครับเนี่ยเหลือหน่อยเดียวนะครับ ก็เป็นเนื้อเจลสีใสๆแบบนี้นะครับ เวลาเราทาลงบนผิวเนี่ยนะครับ นอกจากให้ความชุ่มชื้นนะครับ เติมน้ำให้กับผิวแล้วนะครับ คุณผู้ชมจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนมีฟิล์มบางๆนะครับเคลือบผิวอยู่นะครับทำให้ผิวเนี่ยยังดูมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ ให้ความชุ่มชื้นใต้ผิวเนี่ยไม่ระเหยออกไปอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการใช้เจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้แนะนำนิดนึงนะครับ อยากให้คุณผู้ชมนะครับล้างหน้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก่อนนอนเนี่ยทาเจ้าตัวนี้นะครับให้หนาๆนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ต้องล้างออกนะครับ ตื่นเช้ามาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะรู้สึกว่าผิวมันดูฉ่ำน้ำขึ้น มันดูอิ่มฟู มันดูเปล่งปลั่ง แล้วก็ดูสดใสมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับ ใครนะครับคุณผู้ชมคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของผิวหน้าโทรมผิวหน้าล้านอนน้อยนะครับแล้วก็ผิวดูแห้งๆล้าๆหมองๆนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเจ้าตัวนี้จาก cute press เลยครับว่ามันจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ และนี่นะครับน้องโก้มาแชร์ให้ฟังเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับครีมซองเซเว่นทั้ง 4 ซองนี้นะครับที่เป็นตัวที่ใช้แล้วก็ชอบนะครับอยากแชร์อยากบอกต่อนะครับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับอยากให้คุณผู้ชมนะครับลองไปเลือกดูนะครับทั้ง 4 ซองนี้นะครับสามารถไปหาซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาเลยครับเอาละครับสำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับยังไงน้องโก้ฝากกดติดตามแล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย